ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 พบกับผมชวนัย คพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 212 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อวันศุกร์ราคาทองคำเนี่ยขึ้นมา break high ได้เล็กน้อยนะครับ จาก high เก่าบริเวณ 1764 ดังนั้นถ้าในวันนี้เนี่ยราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1764 ได้เอาแค่ในช่วงเช้าก็พอนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณว่าราคาทองคำอาจจะกลับทิศเป็นขาขึ้นได้นะครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็มีข่าวบวกต่อเนื่องมาจากเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการคนว่างงานของสหรัฐเนี่ยออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้พอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยและค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวลงมาครับ เพราะนักลงทุนเนี่ยเชื่อว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจยังออกมาแย่อย่างนี้ ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาคงไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิดไว้นะครับสำหรับในวันนี้ Aurora เราให้แนวต้านไว้ที่ 1770 ถึง 1780 แนวรับที่ 1750 ถึง 1740 Stop Loss เมื่อหลุด 1740 ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ